แล้วทำไง
ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะฮะ
ลูก
ศูนย์โตโยต้าสุรินทร์
ลาลูกเอาไป
เลอะเหนื่อยเลยร้อน จอดแถวนี้ได้ไหม ไม่รับซ่อม จอดตรงนู้น
อืม จอดตรงไหนก็ได้ วันอาทิตย์ เขาไม่ได้เขาไม่แน่นหรอก จอดได้หมดเขาไม่ได้รับซ่อมอยู่แล้วนี่
ดีค่ะ
มานะครับ
เปิดไหมคะ
วันนี้ปิดครับ
อ๋อ
วันนี้ปิด
เปิดเฉพาะโชว์รูมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อไปโชว์รูม
โชว์รูมเซลล์พวกผมเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวไปกินข้าวครับไปเมื่อกี้นี่เองเนี่ย
หรอ
ตอนนี้ไม่มีใครอยู่ครับมาช่วงบ่ายๆ
<laughs>
เนี่ยรถเซลล์ผมไปเมื่อกี้เนี่ย
เซลล์เพิ่งออกไปกินข้าว
ตายแล้ว
ผมไปกินข้าวเที่ยงพอดีอ่ะ
นะแล้วมันบ่ายสามแล้วนะ
จะเข้ามาอีกไหม
ก็ไม่รู้เหมือนกันครับเขาบอกเขาว่าเขาว่าออกไปกินออกไปกินข้าว
เขาจะเข้ามาอีกไหมคะ
น่าจะเข้าครับ
<laughs>
ช่วยโทรได้ไหม
โตเลยเนาะ
อืม ใครจะไปรู้ว่ากินข้าวเวลาไหนเขาส่วนใหญ่กินเที่ยงใช่ไหม
เออนี่มันบ่ายสองแล้วบ่ายสองจะบ่ายสามอยู่แล้วเพิ่งไปกินข้าว
เออ โอ้ยเหรอลูกค้าเยอะขนาดนั้นเลย
<laughs>
ให้ก็ไปทางไหน
ต้องจอดแถว เราก็ต้องรอ
ต้องรอต้องโทรด้วยเลยเนาะ
ไม่ก็ต้องบอกให้พี่เขาโทรเพราะเรา
ใช่ เออ
เออ
ให้เขา
มาเสียเวลาแล้ววันนี้
ไม่ไม่หรือไม่ก็เราก็โทรหาเขาเองเรามี
จอดจอดแถวนี้ได้ไหม
อืม
เนี่ยมันมีเบอร์แปะอยู่ใช่
นี่มีเบอร์ แล้วก็ไปดูรอ
หาเองเลย
จอดแถวนี้ด้วยมันร้อน
ก็หาเอง
เขาเขาไม่ได้ปิดประตูเราก็ไปเลือกเองเลยเลือกเสร็จแล้วก็ขับกลับบ้านเลย
อยู่คนละโอ้ยเองมันจริงอยู่คงไม่คือคน
<laughs>
อันจริงเลยเลย
โอ้ย ถึงแล้วนะฮะ โตโยต้าสุรินทร์ครับนี่นะฮะโตโยต้าสุรินทร์นะครับ ตอนนี้ฝ่ายขายนะไม่อยู่นะครับ ฝ่ายขายไปกินข้าว เปิดทุกวันนะฮะจันทร์ถึงอาทิตย์นะครับถึงห้าโมงเย็นนะครับ คุณรัตนาสวัสดีครับผมมาออกรถใหม่นะครับ มาออกรถใหม่โอ้เขาไม่อยู่เราก็เราก็ร้อนดิเขาไม่ได้เปิดแอร์ ฝ่ายขายไปกินข้าวหมด ใช่หนูจะเอาคันไหนอ่ะ เอาคันไหน เอาคันไหนเลือกยัง
เข้ามายังไงในคนอยู่
แล้วก็นั่งรอแล้วเนาะเรามาถึงแล้วเราทำไงได้
โทรเบอร์ไหน เมื่อกี้คนเมื่อกี้แหละต้องโทรไหม
ไม่มีคนอยู่มันจะยังไง ยังจะว่าเอาไหม โทรบอกว่าไม่มีคนอยู่จะโทรมายังไง
โทรไปรุ่ง
นั่น
เออนั่นแหละ
นี่ไงเบอร์ข้างหน้าเนี่ย
นี่เบอร์ข้างหน้าก็ได้ศูนย์สี่สี่
อันนี้เขาเรียกอะไร
อาญาโทรเลย
เจ็ดหกศูนย์
เราโทร มีตัง
ไม่มีตังค์
ได้เติม
<laughs> โทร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 
นะอันนี้คือ
หืม
อันนี้เขาเรียกอะไร
ยาริส
ที่พอฟังเขาพูดอะไร
อันนี้ยาริส
สวัสดีค่ะจะมาดูรถค่ะ
จะมาดูรถนะครับ
เขาออกไปทานข้าว
เห็นบอกว่าฝ่ายขายออกไปทานข้าว
ข้าวความไปทานข้าว
นานไหมครับ
เดี๋ยวสักเมื่อกี้สวนทางกัน
อย่าอย่าโทรตามเบอร์นี้นะก็จะเป็นกดเลยต้องเป็นเบอร์ในนี้หรือเปล่า
<laughs> เราก็ไม่มีเวลานานด้วยสิ
กินข้าวไปแล้ว
เราก็ว่างไม่นานด้วยสิครับประเด็นนะครับ ไปธุระต่อ
ที่เราจะไหน
พี่เสือคร
รุ่นอย่างนี้แต่เราก็จะไม่มีซื้อ
ับ นะฟอร์จูเนอร์เลยนะ <laughs> จากคุณอภิวัฒน์นะ เขาไม่ทิ้งหน้าบริษัทแบบนี้นั่นสิครับผมนะ <laughs> นะชอบคนไหนเลือกเอาโลด <laughs> โอ้ยนะขอบคุณคุณพันชิตาครับมาทำอะไรนะมาดูรถครับผมจะมาจองรถครับ คุณคนึงนิดป้าดีใจด้วยนะที่เสือมาซื้อรถจ้านะครับผม ขอบคุณทุกท่านครับผมนะฮะ โทรไปยัง ฝ่ายขายไปกินข้าวไปหมดเลยทุกคนนะไม่มีใครอยู่นะตอนนี้นะครับ
พ่อแม่ทั้งชีวิตนั่นเอง
จริงๆแล้วน่าจะมีอยู่สักคนหนึ่งเนาะ
เนาะ สแตนบาย
<laughs> เขาอาจจะเห็นว่าเป็นวันอาทิตย์นะฮะเขาก็เลยไปกันหมดเลยนะครับ
ยาริส เราก็อยากได้อยู่กับครอบครัวเวลาเดินทางไกลๆมันนั่งสบาย
ที่รัก มันมีเรียกมาคนมา
ร้าน
อยากมาให้
แพง
ก็อยู่กับเขาสิ
ถึงนะโอเวอร์ฟิ
สวัสดีครับทุกท่านครับผมตอนนี้ฝ่ายขายไม่อยู่นะ <laughs> ฝ่ายขายไม่อยู่นะเสือจะออกรถแล้วเหรอครับผมคุณรันเพนครับ
โตหรือยังโตหรือยัง โตหรือยัง
ยี่สิบสามน่าทันครับพรุ่งนี้เดินทางนะพรุ่งนี้พี่เสือเดินทางครับผมนะ พรุ่งนี้เดินทางแล้วก็ทันนะครับทันยี่สิบสามเนาะ มันมีที่เดียวนะสิฮะ มันมีที่เดียวอะคุณแรนนี่นะครับ มันมีที่เดียวเนาะ นะคือทุกยี่ห้อแต่ละจังหวัดต่างจังหวัดมันก็จะมีที่เดียวมันไม่เหมือนกรุงเทพเนาะกรุงเทพมันจะมี นะเป็น โอ้ทุกเขตเนาะนะฮะ กรุงเทพเราไปตรงจุดนู้นตรงนี้ไปตรงดูดูตรงไหนก็ได้แต่ต่างจังหวัดมันมีที่เดียวนะครับ
โทรแล้วกัน ชอบไหม นี่โบชัว
ชอบอันไหนอ่ะคุณแม่เลือกไปก่อน
เอาโบชัวไปดู
เออเอามาเลือกดูก่อน
เอาไปดูที่บ้านก็ได้
ดูทีวีเลยเนาะ
ไม่ตอนนี้ดูของจริงอ่ะชอบอันไหนก็เลือก
ได้
เลือกเอาไว้ในใจก่อน
ได้ อันนี้ยาริส ยาริสแบบอย่างนั้นนะ หรือว่า
ก็ยาว่าหน้าหน้ามันดำว่าง
เอาเก๋งอย่างนี้ดีกว่านะ
เบาๆลูกเบาๆเบาๆเบาๆ คือตอนนี้ให้แต่คุณให้คุณแม่เป็นคนตัดสินใจเนาะนะครับว่าชอบอะไรนะครับ ให้คุณแม่เลือกนะฮะ
คุณลูกค้ารอสักครู่นะครับเขาติดต่อเซลล์ให้มาดูให้
ครับผม
ครับครับบริการ สักครู่นะครับ
ครับ นี่แหละเราที่ดูอยู่ในตัวอย่างนี้นี่คืออันนี้
ยาริสมีสี่ประตูแล้ว
ทีนี้ก็ต้องเลือกว่าอยากได้สีอะไร เหมือนกันเหมือนนู่นไงที่จอดอยู่นู่น ริมนู้นกับริมนี้
อะไรที่นั่นก็
นู่นไงที่นั่ง
มันจะร้อนหน่อยเพราะว่าปิดแอร์หมด
เนี่ยยาว่าหน้ามันว่างหน้าดำ เห็นไหม นี่มันมันดำว่าง
ขอบคุณทุกท่านครับผมนะขอบคุณทุกกำลังใจครับ
นี่ร้านต้นไม้ยอมพักก็ถูกออกคันนี้
อะไรนะ
ร้านต้นไม้จอมพระก็เพิ่งออกทางนี้
Fortuner New สองจุดแปด Legender อี โฟร์ Sigma ขอบคุณครับผมคุณมาริโอสวัสดีครับผมนะฮะคุณปานีสวัสดีครับคุณรัตนาสวัสดีครับผมดีใจด้วยนะครับผมขอบคุณครับ กระบะหรือเก๋งนะฮะ เอาตรงๆนะพี่เสือว่าเก๋งดีกว่านะครับ หลักๆก็ชอบเก๋งนี่แหละครับทุกคนนะครับมัน ขอบคุณทุกท่านครับผมนะเอากระบะก็ดีนะเอาไว้ค้าขายได้นะครับ กระบะสิพี่เสือนะฮะคุณเรไรนะฮะสวัสดีครับผมคุณรัตนานะฮะขอบคุณครับรวงข้าวทิพย์นะฮะสวัสดีครับ คุณน้องสิงหานะฮะคุณสุชาดาครับขอบคุณทุกท่านครับ นะคุณรวงข้าวทิพย์น้องใบบัวนะฮะคุณนงครานนะฮะ เอ็กซ์ ดี Game สวัสดีครับผมนะคุณนกบินเดี่ยวนะฮะคุณธงชัยนะครับคุณคนึงนิดคุณสาววิตรีนะครับผมนะฮะตอนนี้อยู่ที่คุณแม่นะครับเอาตรงๆนะให้คุณแม่ ชอบนะ ขอบคุณ คุณสุธีรัตน์ครับมากดให้แล้วขอบคุณครับนะฮะ ขอบคุณครับ กระบะเหมาะกับงานที่บ้านพี่เสือนะ เบาๆลูกเบาๆกระบะชอบไหมคุณแม่ระหว่างกระบะกับเก๋งชอบอะไร หืมกระบะกับเก๋งชอบอะไร
โอเคพี่วะ
นี่ก็กว้างดีนี่
โอเคค่ะ ไหน
นี่
ว่าง
อืม กว้างนั่งสบาย
โอเคพี่วะ
เบาๆลูกเบาๆเบาๆ
มาถ่ายรูปแล้วทำท่าก็ออกรถ
ไอ สีอะสีชอบสีอะไร
สีขาวต้องขยับมา
ของอารุ่งสีอะไรอ่ะ
ฟ้า
สีฟ้า
ที่จริงหนูจองสีขาวแต่สีขาวมันรอนานแล้ว
เปิดได้ เปิดเข้าไปดูเลย
เออ
เขาไม่น่าล็อกนะรถ
เขาไม่อยู่ไง
เขาไม่
ปกติเขา
นี่
อยู่
ต้อง
ทางท้ายมันอยากได้เหมือนอันนั้น
หืม
อยากได้ท้ายแบบนั้นอันนี้ท้ายมัน
อ๋อท้ายกุดเอาถ้านั้นก็ไม่เอา ปิดรุ่นนี้ไม่ชอบท้ายกุดอ่ะก็เอารุ่นนี้
ไม่ได้
ยาริสแอคทีฟ
แต่สีแต่มันไม่มีในรถที่เราชอบ
อ่ะอ่ะ
ถ้าเอาแบบนี้
อ่ะไปลองนั่งดูก่อน
ที่เก็บสัมภาระท้ายรถ
นั่นแหละมัน
โอ้มันกว้างอยู่
เออวาง
อันนี้จะกว้างมากครับ
โอ้กว้างมากเลยข้างหลังอ่ะ
ครับครับพี่
ได้ใส่ของเยอะแยะอยากดูตรงนี้ด้วยเลย
อืมกว้าง
อืม
กว้างมากครับแล้วก็การประหยัดการประหยัดน้ำมันของเขาจะอยู่ที่
กว้างเออกว้างมากเลย
ยี่สิบสามจุดสาม กิโลต่อลิตรนะครับ
เท่าไหร่นะฮะ
ยี่สิบสามจุดสาม กิโลต่อลิตร
อ๋อ
เป็นรถเป็นรถอีโคคาร์นะครับ เครื่องหนึ่งพันสองร้อย
ครับ
ซีซีก็จริง แต่ให้อัตราการการเร่งเทียบเท่ากับเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ
อืม
ลุกมาดูที่รถ
เครื่องมันพันเท่าไหร่
หนึ่งพันสองร้อย ซีซี
พันสองนะฮะ
ให้
พันสอง
ครับพันสองแต่
กับกับของเองอะไรกว้างกว่า
แต่ให้อรรถรสในการขับเทียบเท่ากับเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย
ก็แค่กว่า
ครับ
มาหันหน้ามาสิหันหน้ามาชอบไหมเนี่ย
อันนี้กว้างกว่า
กว้างนะครับ เวลานั่งจะรู้สึกว่าสบายแล้วก็
เท่ากันหมด
ไม่มีอะไรมาคั่นกลางนะครับ
ที่จริงอยากได้กว้างกว่านี้นะ
อืม
จะนั่งสี่คนได้มันแค่ได้แค่สามคน
สี่คนสี่คนนั่นหมายถึงว่ามีมีหลานตัวเล็กๆด้วยใช่ไหมครับ
จ้ะ
เด็กเยอะ
อ๋อ
นั่งสี่คนด้วยค่ะ ไม่รู้เลยดูไปเหมือนกับมัน แคบกว่า
นะคุณหนิงสวัสดีครับผมคุณมาริโอสวัสดีครับนะคุณหวานหวานสวัสดีครับคุณฟรานซิส
อีกทีนี้
อ๋อถ้าเป็นถ้าเป็นคันนู้นนะ cross นะครับ
โกแอนโตนิโอนะฮะสวัสดีครับ เอาอย่าปิดนะมันไม่มีแอร์ เดี๋ยวหายใจไม่ออก
นะมาลงมาลงมา
อารมณ์ว่าถ้าอยากได้กว้างกว่านี้เขาเรียกอะไรนะ
อาเบล่านิสัน
ชอบไหมตัวนี้ตัวนี้ชอบชอบคันไหนตัวนี้ชอบคันไหน ตัวนี้ชอบคันไหน คันนี้นะคันนี้ก็สวยสวยมากเริ่มต้นอยู่ที่เก้าแสนแปดหมื่นแปดพัน
โอเคคำนวณเอาเลย
เออโอเคคำนวณมือนะฮะ
เออคือเป็นดาวปนก
ฟอร์จูเนอร์ใช่ไหมครับตัวนั้นจะเป็นตัว
ดาวปดาว ตอนรุ่นแรกจะให้
สองจุดสี่ Legender อยู่ที่ประมาณล้านห้า
อันนี้สวยกว่า อันนี้สวยกว่า
นั่งได้ไหม
อันนี้สวย
เจ็ดที่นั่งครับเป็นรถครอบครัวเจ็ดที่นั่ง
อ่ะให้พี่คำนวณให้ก่อน
ได้ครับ
เราก็ตัดสินใจ รู้มานี่ลูก
จะเป็นเรียนมันรู้เต้นกี่กันมันเต้านั่นนะ
เอ๊ะ เดินตรงนะ
มากับเด็กๆเยอะนะฮะวันนี้นะฮะ ขอบคุณครับคุณมาริโอปากน้ำโพนะ My friend like the car Toyota โอเคครับผมนะฮะขอบคุณคุณ Family School นะฮะ ขอบคุณครับนะฮะ
คุณแม่บอก เอา
You are welcome Mario จากคุณฟรานซิสโกนะครับขอบคุณคุณยุทธพงศ์จากสระบุรีกดให้แล้วครับขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยครับผมขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ
นิสันอยู่ตรงไหนเนาะ
ไปมีพาไปลง
อ่าถ้าผมคำนวณเป็นคันไหนดีครับแม่เป็นราคาเท่าไหร่ดี หรือว่าเป็นคันนี้เลย
คันนี้เลยฮะ
คันนี้เลย
หนูมานั่งนี่ลูก
หกแสนแปด